ก็สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผมช่อง Stop Fit Channel นะครับ ก็เป็นช่องใหม่นะครับ ก็คนที่ตามมาจาก TikTok ของผมนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะทำเสียงที่เวลาเปิดคลิปทุกครั้งเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟัง intro เอ้ย ไปดู intro เอ้ย ถูกแล้ว เราไปดู intro กันเลยครับ ไป ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปก่อน เอ้ยเอ้ยพูดผิด ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Stop Fit Channel ซึ่งเป็นช่องใหม่ผมนะครับ วันนี้นะครับคือผมจะมาโชว์ไฮไลท์อ่ะทุกคน ไฮไลท์การตายนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ซองควง ซองควง skin โคตรเท่ skin แบบไม่มี skin นะทุกคน คอยดูเลย คอยดู คอยดูนะทุกคน นี่ เห็นไหมโดนหัว เดี๋ยวเรา ผมอ่ะ อย่างผมอ่ะ ไม่เอาหรอกพุ่มไม้อ่ะ ไม่เอาหรอกพุ่มไม้ ไม่เอาอ่ะ พุ่มไม้มันสำหรับคนกระจอกนะทุกคน ผมคือคนเทพ ผมจะเอาพุ่มไม้ เพราะผมคือคนกาก จบนะ <laughs> แล้วเข้าโซนกันเลย นี่มาดูมาดูมาดู step highlight ผม ดู step เดี๋ยวไปเอาไอ้ wall ก่อน เอาไอ้ wall ก่อน จุด ขอดู step highlight ผมเลย ถ้าผมมี ice wall นะผมเทพแน่ นี่นี่นี่อยากเห็น skin ice wall ผมไหมนี่ skin ice wall ผมยังเฟี้ยวเห็นไหม โคตรเฟี้ยวเลย เนี่ยเนี่ย skin ice wall ผมเฟี้ยวใช่ไหมเออ โคตรเฟี้ยวอ่ะคอยดูคอยดู step highlight ผมผมยิงหัว โอเคไม่โดนอันอันนี้อุ่นเครื่องเฉยๆครับทุกคนอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง คอยดู step highlight ผม คอยดูนะทุกคน เห็นไหมผมยังไม่ได้ยิงผมก็ตายเลยอะทุกคนดูดูเห็นไหมตาย ตาย คิดดูเห็นไหมยังไม่ได้ยิงก็ตาย คอยดูคอยดู step highlight ผมนี่ step highlight เป็นไงล่ะทุกคนคืออันอันนี้แค่อุ่นเครื่องนะทุกคนอุ่นเครื่องยังไม่ได้เอาจริง รอบต่อไปนี่เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว เอ่ออันอันนี้คือแบบ ล้อเล่นทุกคนล้อเล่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 น ล้อเล่น ล้อเล่น อ่ะยอมก็ได้ นี่คือไฮไลท์ผมไงทุกคนไฮไลท์ ไฮไลท์ที่ผมบอกตอนแรกไง นี่ผมจะโชว์ไฮไลท์อีก เห็นไหม ไฮไลท์ เนี่ยโคตรเทพอะ นัดเดียวหัวแตกนะทุกคนหมายถึงผมเนี่ยแหละหัวแตก นี่ เห็นไหม โอ้ เนี่ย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 ดูดิ อย่างผมมันต้องอย่างนี้ทุกคน ดูเลยดูเลยนี่นี่ยิงยิงชิงช้ายิงชิงช้านะทุกคนยิงยิงชิงช้านะเนี่ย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 ดูผมดูดูผมนะทุกคนดูผม ดูผมเห็นไหม ตาย ทุกคนดู ก็ เอาเพิ่งเกิดเอง เอา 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 ดูดูดูอ่าขอบคุณที่กันไอวออึ๊บนี่ ปึ๊บ ชึบมาลบลบหลังไอวอก่อน นี่ดูสเต็ปจุกผม สเต็ปจุกทุกคน นี่คอยดูสเต็ปจุกผมนะผมต้องไปเอาไอวอก่อนนะ skin ice wall ผมเทพสุดๆนะทุกคน ปึ๊บนี่สเต็ปจุกเป็นไงล่ะสเต็ปจุก เจอสเต็ปจุกเข้าไปหน่อย ก็ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรขออภัยนะครับ นี่ผมนี่สายจุกนะทุกคนสายจุกสายจุก สายจุก ก็ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรขออภัยนะครับสายจุก เดี๋ยว ก็ไว้ที่ชอบนะครับอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของช่อง Stop Fish Channel ด้วยนะครับสวัสดีนะครับก่อนตอนไปก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวผมก็จะเด้ง ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อเฟซเอาไว้ด้านล่างนะครับไป add กันได้นะครับ บ๊ายบาย